เดี๋ยวเริ่มต้นจากไอเดียของ ของเมนูของทางอายิโนะโมะโต๊ะก่อนนะครับคืออยากให้ทางอายิโนะโมะโต๊ะอะครับพูดถึงว่าเรารู้สึกภาคภูมิใจขนาดไหนที่ได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนทานเมนู Winning Meal ให้กับนักกีฬาทีมชาติไทยครับ
ก็สำหรับอาจิโนะโมะโตะนะคะ เรามุ่งสร้างในเรื่องของสังคมกินดีมีสุขนะคะ การที่เราทำเมนู Winning Meals ให้นักกีฬาไทยก็ถือว่าเป็นหนึ่งอย่างที่ได้เอ่อพัฒนาโภชนาการที่ดีให้กับนักกีฬาไทย แล้วเขาก็จะเป็น role model นะคะ ไปสู่สังคมไทย ก็รู้สึกดีใจมากที่ได้เป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้นักกีฬาไทยมีร่างกายที่พร้อมนะคะ แล้วก็จะได้ชิงชัยสู่สู้ศึกซีเกมนะคะทำให้พวกเราชาวไทยทุกคนมีความสุขค่ะ
จริงๆแล้วเมนูอาหารที่บอกว่ามันมีความพิเศษก็คือนอกจากคิดค้นโดยนักโภชนาการแล้วใช่ไหมครับก็ได้เอาความรู้ของอาจิโนะโมะโต๊ะเนี่ยเข้าไปผสมด้วยอันนี้อยากให้อธิบายเพิ่มนิดนึงครับ
ค่ะก็เมนูอาหารทั้งหมดนะคะเอาองค์ความรู้เรื่องของ AminoScience จะมีแบ่งออกเป็นสองส่วน คือส่วนที่ให้ในเรื่องของรสชาติอูมามิเหมือนที่เรารู้อยู่แล้วว่ากรดอะมิโนกลูตามิกในผงชูรสเนาะให้เรื่องของอูมามิดังนั้นมั่นใจได้ว่าเมนูทั้งหมดดีต่อใจเพราะมันอร่อยใช่ไหมคะส่วนที่ดีต่อกายก็คือมีในเรื่องของ AminoScience อย่างที่น้องสกายพูดเรื่องอะมิโนไวทัลเนาะเมนูอาหารเองเราก็เอาองค์ความรู้เรื่องของกรดอะมิโนที่มีอยู่ในโปรตีนทำให้นักกีฬาเนี่ยเขาได้สององค์ประกอบเลยก็คือในเรื่องของกินดีแล้วก็มีสุขผ่าน
ครับ
AminoScience เหล่านี้ค่ะ
แล้วอย่างเรื่องการสนับสนุนในครั้งนี้ครับกีฬาซีเกมในครั้งนี้เราได้เข้าไปสนับสนุนนักกีฬาตั้งแต่ช่วงไหนแล้วก็สิ้นสุดณตอนไหนครับ
ก็ในส่วนของกีฬาซีเกมแล้วก็จริงๆรวมไปถึงอาเซียนพาราเกมด้วยเพราะว่ามีทางนักกีฬาผู้พิการด้วยอยู่ในโครงการนะคะก็อาจิโนะโมะโตะครั้งนี้ร่วมมือกับทางการกีฬาแห่งประเทศไทยสร้างอาจิโนะโมะโตะ Victory Canteen นะคะตั้งแต่เดือนกันยายนที่ผ่านมาจริงๆ work กันมานานมากตั้งแต่ปีที่แล้วแต่ว่าห้องอาหารศูนย์ศูนย์โภชนาการเนี่ยเสร็จในเดือนกันยายนที่ผ่านมาแล้วก็ได้ให้บริการนักกีฬาทั้ง เอ่อนักกีฬาซีเกมแล้วก็นักกีฬาอาเซียนพาราเกม แล้วก็เราจะไปสิ้นสุดนะคะก็คือช่วงเวลาที่มีการแข่งขันจริงก็คือในเดือนธันวาคมนี้นะคะสำหรับนักกีฬาซีเกมแล้วก็ยังต่อเนื่องไปถึงอาเซียนพาราเกมในเดือนมกราคมก็จะมีผลิตภัณฑ์อะมิโนไวทัลตามไปสนับสนุนนักกีฬาด้วยค่ะ
ครับแล้วสำหรับน้องสกายอะครับก็คือเป็นตัวแทนที่ได้ลองชิมแล้วอยากอยากให้บอกความรู้สึกว่ากินแล้วรู้สึกว่ามันอร่อยจริงๆใช่ไหมแล้วก็
ครับ
ดูแทบไม่ต่างจากเมนูอาหารทั่วไป
อาครับผมก็ ผมว่าพอขึ้นชื่อว่าเป็นอายิโนะโมะโต๊ะขึ้นขึ้นชื่อแบบว่าเรื่องแบบว่าวัตวัตถุดิบหลักจากธรรมชาติอยู่แล้วเนาะแล้วก็เรื่องรสชาติเนี่ยก็ไม่ไม่ต้องห่วงเลยครับผมเมื่อกี้ได้ทานไปครับทั้งแบบว่า Powerball นะครับผมแล้วก็ตัว meal ครับผมก็ อร่อยครับอร่อยแล้วก็ healthy ด้วยตรงตามโภชนาการที่ ที่แบบว่า นักกีฬาต้องการเราก็ต้องการครับแบบว่าตรงคอนเซปต์เลยแบบว่า เล่นแบบนักกีฬาแล้วก็กินแบบนักกีฬาด้วยครับ
ชัยชนะ
โอเคครับ
Cheer for Victory ครับ
อยากให้ส่งกำลังใจถึงทีมนักกีฬาทีมชาติไทยครับ
ครับก็ ทั้งสกายนะครับแล้วก็ทางอายิโนะโมะโต๊ะนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้กับนักกีฬาทีมชาติไทยนะครับที่จะลงสู้ศึกซีเกมนะครับผมก็ขอให้ทุกคนแบบว่าเตรียมพร้อมตัวเองแบบว่าให้เต็มที่นะครับกินอิ่มนอนหลับสบายครับแล้วก็ลงไปสู้ศึกอย่างเต็มความสามารถครับพวกเราส่งกำลังใจให้ทั้งประเทศเลยครับ
โอเคครับ สุดท้ายเดี๋ยวขอให้ทางอายิโนะโมะโตะขอบคุณสื่อมวลชน แล้วก็ฝากนักกีฬา
ค่ะก็วันนี้ขอบคุณนะคะพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านเลยนะคะที่ให้เอ่อเวลามากับงานของอาจิโนะโมโตะใส่สุดทุกคำไฟสุดทุกเกมนะคะเราก็อยากให้แคมเปญนี้นะคะได้ให้ทุกคนชาวไทยเนาะเข้าใจเรื่องโภชนาการที่สมดุลนะคะแล้วก็ร่วมกันส่งแรงเชียร์ให้นักกีฬาไทยเยอะๆนะคะแรงเชียร์ของพวกเราสำคัญมากนะคะก็หวังว่าเราจะได้เป็นเจ้าเหรียญทองเนาะในซีเกมที่จะถึงนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
เย้